สวัสดีครับผมโอ๋ซิ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม MotoGP 25 ครับผมแหมนึกตั้งนานฮะ มาถึงgo to race off นะครับ ไปขี่รถอะไรดี ผมว่าขี่นี้ดีกว่า Mini GP ครับ เหมือนเดิม มา วันนี้เรามาขี่ Mini GP นะครับผม กับรุ่นใหญ่รุ่นโตอีเนียบาสเตนินี่กับใครวะเนี่ย ไป แข่งเลย ไปครับ เอ้ยรุ่นนี้มันอะไรวะเนี่ย โอวาเล่ฮะ โอวาเล่ GP อย่างคล่อง อย่างคล่อง นี่ เป็นไง ไปครับ โอ้โห รอบตัด รอบตัด อุ้ย โอ้โห บาน ไปครับ ตอนนี้ยังนำอยู่ที่หนึ่งโอ้โห อย่างเซียน นี่ เป็นไง พอได้อยู่ พอได้อยู่ อุ้ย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 รถสาย รถสาย รถสาย อีกรอบหนึ่งครับ รอบสุดท้าย โอ้โห ลัดเลย ลัด <laughs> อือหือ อย่างเซียน โอ้โห มันจะมาแล้ว จะมาแล้ว เฮ้ย จะมาแล้ว จะมาแล้ว รุ่นใหญ่ ไปครับผมเข้าที่หนึ่งไป นี่ โอ้จบอันดับหนึ่งครับผม ที่สองอีเนีย บาสเตนินี่ครับเวลาเร็วสุด โอ้โหดีใจ <laughs> นี่ฮะ ดีใจดีใจ นี่โอ้ยได้หมวกกันน็อกเหรอ ไปฮะ ดูข้อความสิอีเนียว่าไงอีเนียบอกว่าครับเราสนุกสนานกันที่สนามอะไรวะเนี่ยเบอร์โก้ บอโก้และแอมซอยก็แสดงให้เห็นถึงคุณค่าของเขาแล้วก็ต่อไปครับ <coughs> ดีๆฮะดีๆการแข่งขันครั้งนี้ทำให้ฉันมีกำลังใจมากขึ้นและรู้สึกพร้อมแล้วสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์โลกรอบต่อไปนี่ไป สนามต่อไปครับผมอเมริกาครับไปลุยต่อครับ ไปกันที่เท็กซัส
Good morning from Texas. We are live at the Circuit of the Americas. Everything is ready for the first Moto2 qualifying session. There'll be a lot of traffic on track for the next 15 minutes, but only the top four riders in the session will go into Q.
มากันที่โค ต้า ครับผม ไป Qualify Q1 เรามาลุ้นกันครับว่าจะได้ไป Q2 หรือเปล่า ไปฮะ ยางซอฟ
Let's move.
วิ่งเลย เอา4คันไป Q2 ครับ ไปครับ แล้วเบรกเร็วไปปะเนี่ย ไปครับ โอ้โห ล้ม หน้าพับไปเลยฮะ เริ่มใหม่ครับ <laughs> ไปครับ ออกทางตรงมา โอ้โห ลัดทำไม
The director of
ลัดทำไมก่อน
Let's move.
ได้ไหมเนี่ย พอได้อยู่ อุ้ย นึกว่าน่าจะพับอีกแล้ว sector หนึ่งมีคนล้มครับ อย่างลึก โอ้โห อุ้ยโอ้โหล้มได้ไง หน้าพับเฉย นั่นพับอีกแหละ เบรกแรงไปเหรอ โอ้โห16เราวิ่ง2 นาที 6เอาใหม่ครับโอ้โหเอาใหม่ก็ล้ม อะไรวะเนี่ย
The director offering up.
เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย มาครับเปลี่ยนยางลงไปใหม่ เหลือ3นาทีครับตอนนี้อยู่ที่9อยู่61แล้ว เริ่มใหม่ครับจับเวลาใหม่ ถังลอยนิดๆ อือหือ ยังแดงอยู่ กลัวแต่ล้มอย่างเดียว ไปครับทางตรง sector 2ส้มฮะ ได้อยู่ยังได้อยู่ อุ้ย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  อุ้ยโอ้โห ลื่นเป็กเฉย โอ้โหไปอีกรอบครับ โหเงียบเลยผม อือหือ ไปครับ โอ้โห sector 2ขาวจั่วเลย เทา โอ้โห บานด้วย ไปครับ อือหือ โอ้โห
Let's take a look at the final results of the first Moto2 class qualifying session.
เวลาไม่ มาเลย 14 ออกสุดท้ายแก
Hello to all our friends back home from the USA.
มาครับ
We're live from Austin.
วันแข่งเลย
One of our director takes us to the starting grid where riders are trying to maintain their concentration before the start of the race.
ออก สุดท้ายครับผม 28 คัน ไหวหรือเปล่าเลย ไหวหรือเปล่า
The race officials give the okay.
มาครับฟูลเลส รีบเลยรีบเลย ออกอันดับสุดท้ายด้วย เร่งหน่อยเร่งหน่อย ไป เปิดซ้ายมาเลยครับ มาอยู่ที่ 11 ครับผม เปิดซ้ายมาเมื่อกี้ เดินคันเร่ง ไต่เป็กเมื่อกี้เสียวเลย โอ้โห โดนชนฮะ อือหือ โอ้โหเกือบเมื่อกี้ ขึ้นมาอันดับ10ครับ ไป slipstream ไป โอ้โหดูดขึ้นปะเนี่ย ไปครับ วิชนท้าย ชนท้ายโฮกาโดครับเมื่อกี้ ไปครับดูดไป อุ้ยโอ้โห ขวาซ้ายขวา ค่อยๆเร่งฮะเดี๋ยวลื่น โอ้โหล้น ไปครับ อยู่อันดับ10อยู่ครับตอนนี้ วิ่งข้างหลังมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปครับ โอ้โหไล่ไม่เข้าเลยวะ เอาล้มไปคันหนึ่งครับ2คัน ช้อนในไป โอ้โห พลิกอย่างไว ช้อนในมา อุ้ย โดนชนหลัง อุ้ยโอ้โห โดนอีกแล้ว1ขีด อยู่อันดับ6ครับตอนนี้ ตามที่1อยู่4วิ ไปครับ ไปครับ โอ้โหอย่างเก่ง slipstream ไป อุ้ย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  บานบานบาน โอ้ อือหือ โหยางหน้าอย่างเย็น เฮ้ย บาน อุ้ยข้างหลังมา ไปครับ รถไหลอยู่รถไหลอยู่ ไหลมาเอ้า เอเจียสล้มครับ อุ้ย อย่านะ ไม่กล้ากดเบรกหน้าแรงเลย ยางก็เย็นเย็น ไปครับ อยู่อันดับ5ครับตอนนี้ อุ้ย ล้มเฉยเลย รอบสุดท้ายอีก เฟรมมันดีปะเนี่ยฮะทำมาให้นะ โดนอีกแล้ว1ขีด เอาไม่โดนวะ ไปครับอยู่อันดับ8อยู่ตอนนี้ โอ้โหข้างหลังมาเป็นขโยงมาเป็นแผง โอ้โหโดนแซง เวตติแซง มาดิมาดิ <laughs> แซงไป <laughs> เรียบร้อยฮะ
As the Moto2 riders do their cool-down lap,
ไปเฉือนเขาหน้าเส้นอีก ได้ที่ 8 ครับ
let's take a look at the final results of the race we've just seen.
สนาม นี้ คะแนนเราขึ้นมา1อันดับครับอยู่ที่9ครับ20แต้ม คะแนน ทีมขึ้นมา2อันดับครับ นี่ ไป เดี๋ยวคุยกับช่างก่อนเลยทำไมรถมัน ยึกยึกยักยัก ช่างก็สวัสดีเราเหมือนเดิมนะครับผมอยากให้ปรับปรุงเฟรมสุดสัปดาห์นี้เป็นไงบ้างเอ้ยครั้งที่แล้วเราบอกว่าปรับเฟรมใช่ไหมครับ เรา จะเน้นไปที่เครื่องยนต์หรือว่าเฟรมเอ้ยผมว่าเฟรมไปเฟรมดีกว่าอันที่2นะครับผม ไปโมเฟรมต่อเขาถามว่าลองโฟกัส ที่เฟรมดูก่อนคุณจะช่วยบอกฉันว่าปัญหาอะไรก็ อันแรกคือเราประสบปัญหาในการเข้าโค้งนะครับก็อันที่2เป็นมันไม่ค่อยรถไม่ค่อยตอบสนองใช่ไหม เราเข้าโค้งครับ ที่เราเข้าโค้งไม่ค่อยดี เขาก็บอกแล้วว่าโอเคเดี๋ยวเทสหน้าค่อยมาฟังสรุปกันอีกทีนะครับไป จบไปแล้วฮะยังนี่หว่าเดี๋ยวข้อความ ดิเอโกโมเรล่าครับผมโมเรล่าบอกว่าแอมซอยกำลังทำผลงานได้ตามที่คาดหวังไว้ในช่วง เริ่มต้นฤดูกาลและกำลังทำให้เราตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากแต่ทีมก็กำลังทำงานเพื่อหาทางออกให้กับทีมที่ลูเซล เราก็ตอบดีๆครับเราบอกว่าเราทำผลงานได้ดีแต่เรารู้ว่าทีมอื่นๆก็ทำงานแบบเดียวกับเราเพื่อลดช่องว่างเราจะทำงานหนักต่อไปเพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นเสมอนี่โอเคครับ สนามต่อไป น่าจะเป็นลูเซลครับกาตาร์แอร์เวย์กรังปีออฟกาตาใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เรามาเจอกันใหม่ race ต่อไปครับผมกาตาร์แอร์เวย์กรังปีออฟกาตาสวัสดีครับ